ดอกหัวใจสีม่วงนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ สวย สวยเลย หัวใจสีม่วง สวยมากเลยค่ะ โอ้นี่ค่ะ กลีบของเขาเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็ใบของเขาก็ยังเป็นสีม่วงด้วยนะคะ กลีบดอกสีม่วงแล้วก็เกสรสีเหลือง สวยมากเลยค่ะ หัวใจสีม่วงนะคะ ชื่อของเขา ใบของเขาเป็นสีม่วงสดเลยค่ะ นี่ค่ะ จริงๆแล้วใบของเขาเนี่ยเป็นสีม่วงสวยเลย แต่เวลาอยู่ในคลิปรู้สึกว่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ดอกนี้ค่ะ สวยเลย ดอกนี้
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off.